ตอนนี้อะไรกำลังมา อ่าเยลลี่ไข่ดาวค่ะ ได้ค่ะจัดให้
ปลูกผักกวางตุ้งด้วยฟักทอง เออ ก็มันเป็นละครน่ะ
เชิญค่ะคุณลูกค้าเยลลี่ไข่ดาวทำเอง
มันแน่นอนอยู่แล้วครับไข่ดาวสดใหม่จากร้านพี่ตินเชิญรับประทานครับคุณลูกค้า
นี่นะ Popping Candy
ขั้นตอนนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจ
สุกแล้วเดี๋ยวพวกเรากินพร้อมกัน
ไม่มีไข่เจียวอ่ะอ้วน
โอ้ยมีไข่ดาวจะกินไข่เจียวมีไข่เจียวจะกินไข่ตุ๋นอะไรเนี่ยลูกล้อ
อ้าว มีอย่างนั้นจะกินอย่างนี้
มีอย่างนี้จะกินอย่างนั้น
จะกินอะไรกันนะกระดาษฮะริ้วล้อ
พูดนิดเดียวด่ากันเยอะแยะเลยอ่ะ
เจ้าอ้วนเก้าโมงแล้วไม่ไปส่งข้าวเหรอ นอนทำไรขี้เกียจ
รู้ไม่จริงก็เงียบไป อู้เซ็งว่ะช่วงนี้ขายของก็ไม่ค่อยดีลูกค้าบอกเมนูเดิมๆ
ก็ต้องทำอะไรแปลกใหม่อ่ะหาจุดเปลี่ยน
ทำไรอ่ะ
ผักบุ้งลอยฟ้า ขายปลาตาเดียว บะหมี่เกี๊ยวไข่มังกร
หมดยัง
ยังไม่หมดลูกชิ้นทอดไส้เดือน
ฮะ
ขนมเบื้องปลากระพง
โธ่พูดจาเลอะเทอะ
เฮ้ยไม่เลอะเทอะต้องหาจุดเปลี่ยน
เจ้าหนูทำอะไรอยู่ไปส่งข้าวไข่ดาว
จริงนะเว้ย
เออทำอะไรกันอยู่ไวๆหน่อยสิลูกค้ารออยู่
ครับผมครับเจ้าชายชวนคุย
เอาเฮ้ย จริงนะเว้ยอ้วนนายต้องเปลี่ยนเมนูบ้าง
โอ้ยก็ทำไม่เป็นทำเป็นแต่เมนูอาหารไทย
ยังไงนายก็ต้องเปลี่ยนยังไงก็ต้องเปลี่ยนแปลง
โอ้ยไฟยังไม่พัง
เอ้าอ้วนอย่างเงี้ยไง
อ๋อได้เลยค่ะคุณลูกค้าสินค้าล็อตนี้เป็น pre-order นะคะ อ๋อไม่นานค่ะสั่งกับร้านเจ๊ตอนนี้กำลังให้ลูกน้องไปเอามาอยู่ค่ะ
ดูมันยืนสุขสบาย คุยแต่โทรศัพท์ให้เราไปเอาของ ตากแดดตากฝนหน้าดำไปเบิด
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวให้ลูกน้องจัดการให้ลูกน้องมีตั้งห้าคนค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ ตอนนี้อะไรกำลังมา อ่าเยลลี่ไข่ดาวค่ะได้ค่ะจัดให้อ๋อห้าชิ้นได้ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แค่นี้นะคะ โอ้ยเวลาคุยโทรศัพท์อย่ากวนได้ไหมลูกน้องมีห้าคนไล่ออกได้ง่ายนะเว้ย
โอเค
เออใจเย็นๆดิไปไปส่งของห้องปุกกี้ก่อนไป
วันหลังอะใช้ฉันอะพูดจาให้มันดีๆหน่อย
ค่ะคุณลูกน้อง
ปุกกี้ข้าวมาส่ง เอ้าเจ้าของห้องไม่อยู่อยู่แต่ดัก อ้าวเฮ้ยนั่งทำอะไรอ่ะ
หาวิธีทำอาหารคลีนไง อยากผอม
แล้วใครจ่ายตังค์อ่ะ
ปุกกี้เป็นคนสั่งก็ต้องจ่ายสิ
เอาให้ผมยืนรอ
เออ
ดูไว้นะเพื่อน การที่เราอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ จะได้รู้ว่าเขาเติบโตยังไง
เหมือนที่เองปลูกต้นอะไรไม่รู้ แล้วฟักทองขึ้น
เอ้ยเขาเรียกว่าธรรมชาติกลายพันธุ์
กลายพันธุ์เยอะเกิน
ปะพวกเราเก็บขึ้นไปกิน
เดี๋ยวกี้ที่สั่งไว้ได้แล้ว
เข้ามาข้างในก่อนดิ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ยเดี๋ยวหรอ
อืม ปลูกผักกวางตุ้งด้วยฟักทอง
เออ ก็ไม่เป็นละครน่ะ
เชิญเข้าไปข้างในกันเถอะค่ะดิฉันจะส่งของและรับเงิน
เล่นจังเลยเดี๋ยวก็ไม่ซื้อหรอก อ้าวอ้วนมาส่งข้าวแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยไกลไปมุ้ย มองหน้าทำไมคู่แข่ง
เฮ้ยช่วงนี้เปิดขายของเหรอ
ก็โลกมันเปิดกว้างอ่ะเพื่อนใครจะขายก็ขาย
เฮ้ย เป็นคู่แข่งเพื่อนผมเหรอ
มีแลวัดกันที่คุณภาพเว้ย
ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินดีกว่าเชิญค่ะคุณลูกค้า
เชิญครับผมเชิญครับคุณลูกค้าไข่ดาวร้อนๆกับแม็กกี้
เชิญค่ะคุณลูกค้าเยลลี่ไข่ดาวทำเอง
เว้ยทำเองขายแข่งเหรอ
มีอะไร
มีละฮะมีละฮะ
เฮ้ยหยุดตัดสินที่คุณภาพ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับไข่ดาวสดใหม่จากร้านพี่ตินเชิญรับประทานครับคุณลูกค้า เชิญกินครับคุณลูกค้า
เดี๋ยวจะสอนทำเยลลี่ไข่ดาวหรือไส้
ของเพื่อนผมเจ๋งกว่า
ของลูกพี่ฉัน
ต่อไปจะสาธิตวิธีทำเยลลี่ไส้ ขั้นแรกต้องแกะซองก่อน
ใครๆก็รู้ไหม
เฮ้ยเงียบดิ
แล้วข้าวผมหายไปไหนอะ
มันเกะกะผมเลยเอาไปวางที่อื่น ด้านในของเขาก็จะมี อุปกรณ์การทำที่เป็นแบบนี้
โอ้โหเจ๋งจัดนะครับ
เฮ้ยอ้วนจะไปชมมันทำไมอ่ะ คู่แข่ง
โอ้โห easy
ความแปลกใหม่ของยำโลบวกหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ความหอมของอ้วนบวกหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ต่อไปจะเป็นวิธีการทำ
ทำเลยทำเลยอยากเห็น
อ้วน
เออไม่อยากเห็นหรอก
ก่อนอื่นใส่ผง Popping Candy ลงไปหรือผงฟอบแฟบแวบภาษาชาวบ้าน นี่นะ Popping Candy โอเค ต่อไปก็เคลียร์ให้ทั่วกระทะ ทีมงานใส่ไข่ดาว ต่อไปก็รอมันสุก ได้ยินเสียงไหมปอแปะปอแปะ
โอ้โหอย่างเจ๋งโยนเลยโยนเลยโยนเลย
เอ้ยมันจะไม่ได้กินเอานะ นี่คือการล่อนไข่บายเชฟกระทะล่อน
โอ้โห อยากทำว่า
วิธีการทำดีบวกหนึ่ง มานั่งทำอะไรอ่ะ
เอ้าฉันก็เมื่อยเป็นนะ
ยังไงก็เชียร์อ้วนบวกหนึ่ง
ดีมากน้องเป็ด
อย่าลืมให้กินฟรีนะ
หลังจากที่เสียงป๊อปแป๊บป๊อปแฟบของเขาหยุดลงก็เป็นอันว่าไข่ดาวสุก อ้าวมีดพลาสติกให้ เอามาดิ
เฮ้ยมีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
อย่าเล่นอ้วน มาเราจะมาเริ่มหั่นให้ท่านผู้ชมกิน เฮ้ยไม่ตัดไม่ขาดอ่ะ
เว้ยหั่นยากคะแนนนี้ติดเลิฟ
เฮ้ยเอ็งทำให้ข้าดูแย่นะ หืมหงุดหงิดโปสกลืดเข้าไปคำเดียวเลยละกัน
อ้าวทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะรสชาติเป็นไง
เอ่อมันหวานหวานกรุบกรุบกรึบกรึบอ่ะ
เฮ้ยข้าขอทำบ้างดี
ทำกันไปเลยนะ
จังหวะพวกมันเผลอพี่นิสต้องกินข้าว ไข่ดาวของโปรด อืมทีเด็ดเลย
น้องเป็ดทำอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่านั่งดูยุงมันบิน
อ้าวแล้วข้าวไข่ดาวผมอ่ะ มันคือสเกล
ตัวเองก็ถือซองเยลลี่อยู่ไม่ใช่เหรออ้วน
ผมอยากทำ
เพื่อนร้องที่ก็ร้องเหมือนกันโว้
โอ้ยจะได้ทำเมื่อไหร่
พวกเนี้ยตลกไข่ดาว
ริ้วล้อขอทำบ้างดิ
Stop
มาฉีกซอง
โอ้โห ข้างในเป็นแบบนี้นี่เอง
โอ้โห popping ข้างในเขาไม่เหมือนกันด้วยชายทำหน้า popping ดิ บอกชายกี้ทำทำไม บอกชายบอกชาย
อืมมีอีกสักกล่องไหมอะ
น้องเป็ดทำอะไรอ่ะ
เปล่าคอมันแห้ง
ต่อไปเทป๊อปปิ้ง ต่อไปมนุษย์แต่ละกระทะให้เข้ากัน
คน พร้อมนะเตรียมเทสามสอง
โอ้ยเก่งมือสั่นแล้วเนี่ย
ขั้นตอนนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจ
เสียงน้ำมันมันช่างปอแปะสะใจดีเหลือเกิน
สุกแล้วเดี๋ยวพวกเรากินพร้อมกัน
อืมจะได้กินเยอะๆต้องผ่าเป็นชิ้นเล็กๆดูนะครับท่านผู้ชม
แล้วจะผ่าเพื่ออะไรกินทีเดียวอ่ะ
อืมมันป๊อปแป๊ะฟอแฟะอยู่ในปาก
ขนาดนั้นได้ลือของกี้ต้องหั่นสามชิ้น นี่แล้วก็จิ้มขึ้นมาแล้วก็แฟบเข้าปาก อร่อยจัดไม่ต้องจิ้มและจัดเลย
ขนาดนั้นเลยเชียวงั้นชายก็ไม่ต้องหั่นละ
เกิน
ลองดูริ้วล้ออร่อยเวอร์
มันจะเกินอ้าวแล้วฉันอะ
มีแค่นั้น
อ้าว
อ้าว อิ่มอร่อยและสนุกกันแล้ว ได้เวลาเคลียร์เงิน
เอ้ยยังไม่อิ่มเลยอ่ะ ไปกินข้าวห้องชายต่อดีกว่า
เอา
ไปพวกเรา
เป็นความคิดที่ดีอ้วน
ขอบใจนะโล
เหลือแต่ความว่างเปล่า
อ้าวแล้วเงินที่ฉันออกอะ
คุณไม่เห็นเหรอ เขากินแล้วเขาก็หนีไป
เฮ้ย
กลับมารับผิดชอบด้วยนะ นอนมันไม่ยอม อยู่ทำไมอะไปดีกว่า
เจ้าโลจะไปไหน
จะไปตามให้ เฮ้ยทำอย่างนี้กันนอนได้ไง
เป็นเช่นนั้น เอ้า เจ้าโลกลับมาก่อนดิ เงินนอนน่ะ ฉันนั่งอยู่คนเดียว ฉันนั่งอยู่คนเดียว ได้ยินไหม เฮ้ย เจ้าพวกนี้
อืม อะไรจะมีความสุขเท่ากินข้าวแล้วดูหนัง
แหม่เจ้านี่
กี้อย่าลืมจ่ายตังค์นะ
เคเค
ใส่ลงไป ผมว่าที่นี่คือที่สุดแล้ว
ดูมันดูมันทำเองกินเองรีวิวเอง
เฮ้ย อย่าพูดเยอะดิชาย อื้อหือฉันดูอยู่คนเดียวได้ยินไหม
เมนูง่ายๆของเด็กไทยคือลือสุดละ ชายกินไข่
ก็ไข่มันแพงอะ
ก็บอกว่าเลี้ยงไก่ไงไก่สองตัวฮะเอาไข่กินนะ
ไม่มีตังค์ซื้อแม่ไก่หรอก
งั้นคุณก็ไม่ต้องกินไข่
เอ้า คุณก็พูดง่ายนี่
ไม่มีไข่เจียวอ่ะอ้วน
โอ้ยมีไข่ดาวไปกินไข่เจียว มีไข่เจียวก็กินไข่ตุ๋นอะไรเนี่ยลูกล้อ
อ้าว มีอย่างนั้นจะกินอย่างนี้
มีอย่างนี้จะกินอย่างนั้น
จะกินอะไรกันนะกระดาฮะเรียบร้อยฮะ อยู่ป่าอยู่เขาอดตาย
พูดนิดเดียวด่ากันเยอะแยะเลยอ่ะ
อ่ะอยู่ทะเลทรายอยู่ไม่ได้หรอกกินยากเงี้ย
ใช่ ในทะเลทรายไม่มีไข่นะ
เอาเสียงผมนะผมอยู่ที่หนึ่งนะผมท็อปผมคือที่หนึ่งของรุ่นผมบอกทะเลทรายมีไข่ก็ต้องมีนะ
อ้าว เฮ้ย หมดแล้วเหรอ มีกล่องไหม
โอ้เจ้าอ้วน
สนุกไหมครับ ซีรีส์เพื่อนตอน
ข้าวไข่ดาวปะทะเยลลี่ไข่ดาว
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครที่อดกินทั้งข้าวทั้งเยลลี่
ดีนะฉันอิ่มท้องเลย
ล่ะ อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ